المصنف رحمه الله تعالى กาโต อิบนุอับบาส ท่านอับดุลลอฮ์ อิบนุอับบาสได้กล่าวว่า รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงยินดีนะต่อท่านทั้งสอง ก็คือท่านอับดุลลอฮ์ ท่านอับบาส ท่านได้กล่าวว่าไงล่ะ Tiada ada di dalam dunia sewaktu ไม่มีสิ่งใดในโลกดุนยาเนี่ย Di dalam dunia sewaktu นะ ไม่มีในโลกดุนยาเนี่ย sewaktu daripada barang yang di dalam syurga สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่มีอยู่ในสวรรค์น่ะ Melainkan นอกเสียจากว่า muwafaqah pada nama jua นอกเสียจากว่ามันชื่อตรงกันเท่านั้นแหละ นะ แปลว่าในสวรรค์กับในดุนยาน่ะ สิ่งของนะ พวกสิ่งต่างๆ เนี่ยมันชื่อตรงกัน ชื่อเหมือนกันในดุนยานี่แหละ นะ ฝรั่งกับฝรั่งเหมือนกัน นะ อะไรเงี้ยนะ เงาะกับเงาะเหมือนกัน แต่ว่า adapun ainnyo แต่ว่าตัวของมันน่ะ รู้จัก ain ไหม นะ หมายถึงตัวของสิ่งนั้นน่ะ ainnyo nyo sewaktu น่ะ Maka sangat jauh มันช่างห่างชั้นกันเหลือเกิน Barang yang antara keduanya nyo nyo sewaktu นะ สิ่งที่ก็เรียกมันห่างชั้นกันเหลือเกินระหว่างสองอย่างเนี่ย Keduanya yakni barang yang di dalam dunia dan barang yang di dalam syurga นะ สิ่งที่อยู่ในสวรรค์ สิ่งที่อยู่ในดุนยาเนี่ย มันห่างไกลกันเหลือเกิน ทำไมถึง sangat jauh ล่ะ ทำไมมันถึงห่างชั้นกันเหลือเกินล่ะ Kerana barang yang di dalam syurga terlebih mulia ก็เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในสวรรค์นั้นน่ะ terlebih mulia มันมีเกียรติกว่า Dan terlebih tinggi และมันสูงส่งกว่า นะ ตรงนี้ก็มุฟัดดอนอะไรก็ตักเดรขึ้นมาแหละ นะ yakni daripada barang yang di dalam dunia นะมันมีเกียรติมากกว่ามันสูงส่งกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ย Maka emas dan perak นี่ maka ตรงนี้ตัฟระ เป็นการขยายให้ฟังเป็นยังไง Maka emas dan perak ดังนั้น emas ทอง นะทองคำ dan perak แล้วก็เงิน di dalam syurga umpamanya นะในสวรรค์นั้น นะ umpamanya emas dan perak นะเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น emas perak นะทองเงินในสวรรค์เนี่ย sangat bersihnya นะ มันเป็นทองคำที่บริสุทธิ์มากๆนะ sangat เนี่ยแปลว่าเหลือที่จะบริสุทธิ์ ยอกลับไปที่ emas dan perak Nyata ของฉันมันอะไรวะเนี่ย tiada lebih ไม่ใช่นะ นุสกอฉันนี่ผิด Nyata dilihat zahirnya อันนี้มันอะไร tiada lebih ไปคนละเรื่อง Nyata ตัวแรก ตัวยา3เม็ด Nyata dilihat zahirnya มันสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน นะ dilihat นะแปลว่าเห็น nyata ชัดเจน สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลย zahirnya dan batinnya นะทั้งภายนอกทั้งภายใน ยอกลับไปที่ emas dan perak มองทะลุเลยนะ ทองและเงินในสวรรค์เนี่ย ทำไมถึงมองเห็นชัดเจนเลยล่ะจากทั้งภายนอกทั้งภายในอ่ะ Daripada นี่ตะลีลียะ Daripada นี่บิมะนาการอนอ Karena sangat jernihnyo เนื่องจากความใส นะความใสของมัน ยอกลับไปที่ emas dan perak Dan riwayat daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma และได้มีรายงานมาจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา Firman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ทรงกล่าวว่า มุตตะกีอีนะฟีฮาอะลัลอารออิกิ ยะนี Duduk bertalokan mereka itu. ไม่ใช่ Duduk ไม่ bertalon bertalakan talakan อันนี้ดีนะเฮ้ยตะลอกัน ตะลอแปลไม่ออก นะไม่ใช่กันที่เป็นอากันมัฟอูลุมบีไม่ใช่ ตะละกันตะละกันนะแปลว่าพิง มาริกอยตูกลับไปที่อาลีชุรกอนะชาวสวรรค์ ตะละกัน พวกชาวสวรรค์เนี่ยพวกเขาทั้งหลายจะนั่งพิง นะดูโดนะนั่งตะละกันนะพิง พวกเขาจะนั่งพิงนั่งอิง atas beberapa arikah อาริกะมีอาลิฟอีกตัวก่อนรอ อาริกะในภาษาอาหรับ อาริกะแปลว่าโซฟา แปลว่าอะไร โซฟา แต่งั้นเลยอารีกาตนโซฟา เก้าอี้นวม ก็แปลงั้นน่ะ อะไรล่ะเก้าอี้นวม โซฟานะ นั่นแหละ ยะนีนี่ตับเซตความหมายอารีกะซารีร นะคือ ที่นอน เอ้ยซารีรแปลว่าที่นอน นะก็คือโซฟานั่นแหละความหมายอะนะ Di dalam tempat pengantin pengantian นะ pengantian ใน ที่นั่งคู่บ่าวสาว pengantian แปลว่าอารูส ก็คือ เป็นที่นั่งของคู่บ่าวสาวเขานั่งกัน โซฟาแล้วนะเราแปลตามศัพท์อารีกะตนโซฟา นั่งพิงบนโซฟา Dan katanya Ibnu Abbas และท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่า sonyo telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam แท้จริงท่านนบีเนี่ย ได้กล่าวว่า Bahawasanya seorang laki-laki lelaki ว่าแท้จริงชายคนหนึ่งเนี่ย Seorang lelaki yakni daripada ahli syurga นะที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ย Berkahwin เขาจะได้แต่งงาน di dalam sebulan ในหนึ่งเดือน Kadar yakni หมายความว่า kadar masa sebulan ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน นะเพราะว่าจะนับเดือนนับอะไรมันไม่มีมืดแล้วใช่ไหมล่ะ ที่เขาว่าที่เขาตับเซความหมายกอดัรมาซอซะบุลันน่ะเนื่องจากมันไม่มีมืดแล้วฉะนั้นการนับวันนับคืนน่ะมันไม่มี นะก็กะเอาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยกอดัร นะระยะเวลา ประมาณหนึ่งเดือนนะ จะได้แต่งงานน่ะซาริบูฮูรุลอีน ฮูรุลอีนยะนีอันเนาะบิดันดารี นะกับ นางสาวสวรรค์ 1,000 คน เดือนละพันเดือนละพันDan berdakaf ia seorang laki และเขาจะได้ ดากัฟนี่แปลว่า มุอานะกอ แปลว่ากอด เอ้า เล่มนี้มันอะไรวะเนี่ย ดากัฟนะ ดากัฟยานีเบิร์ปะเลาะ รู้จักปะเลาะไหม ไอ้ คนบ้านเราเรียกปะเลาะ <laughs> คนบ้านเราอ่ะเขาใช้คือมันภาษามลายูมันปนมานะไป ปะเลาะหน่อยปะเลาะปะเลาะคืออะไร ปะเลาะก็คือกอด นะมะนาปลอบแบบนั้นน่ะปะเลาะปะเลาะ นะ เบอร์ดากัฟ เขาจะได้กอด Akan tiap-tiap seorang daripada mereka itu ทุกๆคนจากพวกนางเนี่ย mereka itu กลับไปที่ seribu hurun in นะ Kadar umurnya ระยะเวลาเท่ากับอายุของเขา Nyo seorang lelaki di dalam dunia ในโลกดุนยาเนี่ย จะได้กอดระยะเวลาเท่ากับอายุโอ้โห แต่ละคนแต่ละคนนะ Dan pada satu riwayat และในบางสายรายงานบอกว่า daripada Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ว่ายังไงล่ะ กาโตโญ อับดุลลอฮ์ กล่าวว่า Bahawasanya seorang lelaki daripada ahli syurga ชายคนหนึ่งจากชาวสวรรค์เนี่ย berpalak-palak ia นี่ไง berpalak palak นี่แหละเขาจะได้กอดเขาจะได้ นั่นแหละ palak akan hurul ain เขาจะได้กอด สาวสวรรค์เนี่ย คำว่าฮูรเนี่ยมันแปลว่าหญิงที่มีตากลมโต ตาโตครับฮูร คำศัพท์เดิมมันนะฮูรุลอีนแปลว่าหญิงที่มีตาโต นะเขามาอะไร นะมาใช้เอาคำศัพท์เนี่ยมาใช้เฉพาะบิดันดารี เขาจะกอดสาวสวรรค์เนี่ยกอดาร์ตูโจปูโล ตาฮุน ประมาณ70 ปี 70 ปี Tiada jemu akan suaminya. เอ๊ะ เล่มนี้อะไร Tiada jemu suami akan dia ใช่ไหม Tiada jemu suami เอา suami fa'il นี่ จุมลอเป็นฮานนะ โดยที่สามีของนางเนี่ยก็คือคนผู้ชายนะ ไม่มีเบื่อ tidak jemu jemu นี่ไม่เบื่อ กอดไม่เบื่อ Akan dia akan hurun ain.
ไม่สามีไม่เบื่อนาง Dan tiada jemu ia hurun ain นุสคอฉันไม่มีอียอนะ เธอก็ไม่เบื่อ akan suaminya ไม่เบื่อสามีของเธอ กอดกันได้ทั้งวัน Dan tiap-tiap mendatang ia suami akan dia akan hurun ain และทุกๆครั้งกุลมา ทุกๆครั้งที่สามีเนี่ยมันดาตัง อาตาฮา นะอันนี้เขาใช้กับ ไอจามะอาฮา นะคำว่ามันดาตังตัวนี้ยานี่ จิมะอากันดียอ Tiap-tiap mendatang yakni tiap-tiap jima ทุกๆครั้งที่สามีเธอเนี่ยได้ร่วมหลับนอน akan dia กับเธอเนี่ย didapatnya suami สามีก็จะพบว่า kan dia เธอนั้น dia hurun ain เนี่ย สามีจะพบว่าเธอเนี่ย bikir เป็นสาวพรหมจรรย์ แปลยากเลยนะ คำศัพท์ถ้าเราไม่เคยชินกับ บาบนิกา จะพบว่าเธอเนี่ยนะเป็นสาวพรหมจรรย์ Dan tiap-tiap kembali berhadap hurul ain itu kepadanya และทุกๆครั้งที่ สาวสวรรค์เนี่ยได้ผินมาหาเขา เนี่ยได้หันมาหา berhadap หันกลับมาหา kepadanya suami หันกลับมาหาเขาเนี่ย nescaya kembali syahwatnya kepada hurun ain เขาก็จะกลับมามีอารมณ์ ทางเพศชาววัตอารมณ์ทางเพศญอsuami น่ะ kepada hurul ain กับเธออีก แค่หันมาหาเท่านั้นแหละ มา Maka dijimaknya akan dia เขาก็จะร่วมเพศใหม่ กัน dia กับเธอเนี่ย กัน dia กัน hurun ain dengan kuat 70 lelaki ด้วยกับ เรี่ยวแรง เท่ากับชาย70คน โดยใช้ อะไรเรี่ยวแรงของชาย70คนละ เท่ากับชาย70คนเลย Dan tiada mani daripada lelaki และไม่มีหรอกมานีน่ะน้ำอสุจิน่ะไม่มี Daripada lelaki จาก ชายคนเนี้ยไม่มี จากผู้ชายไม่มี Dan tiada pula แล้วก็ไม่มีอีกไม่มีด้วยมานี daripada hurun in itu นะ อสุจิจาก สาวสวรรค์คนนี้ไม่มี ฮะมัด มาลั่นหึมเลยนะ จะกลับก่อนว่า
มาจักรยาน
จริงไหมเนี่ย
จริง
มา พอก่อนดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวตกและยาวนะฟาอีดาตุน
แล้วขอวิ่ง
Bermula syurga itu Allah.
ไหนเมื่อเช้า มา